เรามาดูไฮไลท์ในการแข่งขันฟุตบอลประชาชนชิงแชมป์ภาคใต้กันครับที่สนามอบจ.จังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราชครับ ในชุดสีดำพบกับพัทลุงบี เสื้อแดงดำครับ เกมนี้ นครศรีธรรมราชลุ้นเข้ารอบครับขณะที่พัทลุงบียังไม่มีคะแนนครับแต่ว่าเจอลูกไฟของวัชรินทร์โกม่งครับนาทีที่17ทำให้พัทลุงบีขยับนำ1-0ครับ นครศรีมี3คะแนนนะครับขณะที่พัทลุงบียังไม่มีคะแนน2เกมยิงไม่ได้นี่เป็นประตูแรกในทัวร์นาเมนต์ครับ ดูวัชรินทร์กดด้วยขวาโอ้โหบอลพุ่งเสียบคานสุดสวยครับ หลังจากนั้นครับดู killer pass ลูกนี้ แล้วดูจังหวะของหมายเลข14ปฏิวัติแขกพงเปิดถวายผ่านให้กับกัปตันทีมครับสุทธิวงศ์ลาภวงศ์2-0ต้องวิ่งไปขอบคุณเลยครับ ปฏิวัติแขกพงศ์ ดูจังหวะเปิดบอลของวัชรินทร์โกม่งแล้ว ดูปฏิวัติโอ้โหโยกนี้เอวแทบ หลุดแล้วเปิดเข้ามา โอ้เหลือแค่ ใช้ตัวกระแทกบอลแล้วดูจังหวะ3-0ในครึ่งเวลาหลังครับ วัชรินทร์โกม่ง นาทีที่48ครับเริ่มครึ่งหลังมาแค่3นาทีเท่านั้นเองเจ้าตัวลุ้นแฮตทริกแล้วครับวัชรินทร์ ตรงกลางสนามแล้วโอ้โหจ่ายบอลลูกนี้ สปีดหนีกองหลังขาดเลยครับวัชรินทร์ แล้วเลือกที่เสา2หมดซิดเซฟครับจักรินแก้วชดา 3-0 ยังไม่พอครับดูจังหวะที่ สุทธิวงศ์โอ้โหดีดวันนี้ยิงยังไงก็เข้าครับสุทธิวงศ์ราบวงศ์ยิงประตูที่2ของตัวเองเป็นประตูที่4ทำให้พัทลุงบีนำ4-0ครับ นี่จังหวะเปิดเน้นๆของบรรหารวิเวกอรุณ แล้วดีดข้ามตัวผู้รักษาประตูจักรินแก้วชดาเข้าไป4-0ครับวัชรินทร์2สุทธิวงศ์2ครับ ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ พัทลุงบียังเดินหน้าแล้วโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งเหนือกว่านะครับ เปิดเข้ามา จังหวะนี่ครับ แตะบอลของ ปฏิวัติแล้วสุดท้ายเป็นวัชรินทร์โกม่งครับยิงประตูที่3ของตัวเองครับ นี่ครับแฮตทริกครับนาทีที่73ครับ5-0 จังหวะโยกแล้วเปิดเข้ามา บอลแรกนี่เป็นของปฏิวัติแขกพงศ์นะครับเด้งเข้าทางวัชรินทร์แล้ว โอ้โหหักด้วยซ้ายคลาสสิกมากครับ5-0ครับ หลังจากนั้นทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ครับพัทลุงบี เอาชนะนครศรีธรรมราชไป5-0ครับ
ภูมิใจนะคะที่ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่ แล้วก็อยากจะให้น้องๆเยาวชนนะคะที่สนใจในอาชีพนักฟุตบอลอยากสนใจในลูกฟุตบอลเนี่ยเข้ามาร่วมกับทีมบางแก้วนะคะหรือพัทลุงบีได้เลยนะคะก็สุเองก็ประธานสโมสรบางแก้ว FC นะคะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะที่อยากจะ เป็นนักฟุตบอล
ด้วยรูปแบบเกมนะครับด้วยตัวหลัก
ระหว่างทีม จากจังหวัดสตูลพบกับทีมกระบี่
ต้องติดภารกิจงานนะครับ ติดภารกิจเรื่องการทำงานอะไรแบบนี้นะครับ
สำหรับรายชื่อผู้เล่นทีมจากสตูลในชุดสีเขียวกางเกงสีขาว
แล้วก็มีตัวหลักที่ต้องสอบวันนี้ด้วยครับ สอบตรงกันพอดีเลยทำให้ต้องปรับเยอะ
ผู้ รักษาประตูหมายเลข 1 อนันตชัยยะเลวา
ปรับเอาเด็กน้องๆ 9 ปีมาเล่น แล้วก็ทำให้รูปแบบเกมก็คือเป็นรองโดยชัดเจนเลย
หมายเลข 2 สิริชนจิตมา
คือเซตบอลกันไม่ได้ต่อบอลกันไม่ได้
หมายเลข 4ณัฐวัฒน์ขันทอง
ต้องวันนี้คือยอมรับความพ่ายแพ้
หมายเลข 7ธนทรมีนมูล
ด้วยรูปแบบเกมและก็ด้วยพละกำลังเลยครับ